นักทรัมเป็ตตกตะลึงยอดวิวคลิปที่เซลฟี่กับลิซ่าที่เคยถ่ายไว้ในงานการกุศลที่ฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่นักทรัมเป็ตโดนลิซ่าตกเข้าให้ ในงานการกุศลณกรุงปารีสเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา งานจัดโดยคุณพิจิตรมาคงภรรยาของประธานาธิบดีฝรั่งเศสหรือสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ ในช่วงนั้นนะคะลิซ่าก็ได้ขึ้นโชว์ด้วยในร่างทองแบบนี้คิดว่าทุกคนคงจำได้แน่นอนนะคะ เป็นที่ตกตะลึงฮือฮากันมากๆ และเสียงตอบรับในงานวันนั้นก็คือดีมากๆนะคะ พื้นที่สื่อจุกๆหวีดร่างทองกันฉ่ำมากๆ คุณ Ibrahim Maalouf นักทรัมเป็ตโปรดิวเซอร์ผู้เรียบเรียงเสียงประสาน และนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสเลบานอน หนึ่งในศิลปินผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ในครั้งนั้นนะคะโดนลิซ่าตบเข้าให้เต็มๆ ในช่วงท้ายงานค่ะ เมื่อศิลปินทุกคนขึ้นไปรวมตัวกันบนเวทีเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกัน ซึ่งลิซ่าเองก็ได้ยืนอยู่ท้ายสุด สุดแถวเลยคุณนะ ยืนเป็นตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้เลยนะ และมีจังหวะหนึ่งที่คุณ Ibrahim Maalouf ได้วิ่งไปขอเซลฟี่กับลิซ่าแบบส่วนตัวแบบนี้ ลิซ่าเองก็น่ารักนะคะ ก็ยอมให้ถ่ายแบบเป็นกันเองเลย หลังจากนั้นนะคะ คลิปนี้ก็ได้เผยแพร่ลงใน IG ส่วนตัว กลายเป็นคลิปน่ารักน่ารักอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ พร้อมกับแคปชั่นแบบฉบับคนโดนตกว่า มีหลายคนขอให้ฉันโพสต์วิดีโอเซลฟี่เล็กๆ ที่ฉันถ่ายกับลิซ่า เมื่อเราอยู่บนเวทีตอนจบของการแสดง เขายังบอกอีกว่าลิซ่าเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตน ใจดี มีความสามารถและมีพรสวรรค์ค่ะ หลังจากวันนั้นนะคะ ก็โดนลิซ่าตกเข้าไปเต็มๆ และยังมากดติดตาม Instagram ลิซ่าด้วยค่ะ เวลาผ่านไปร่วม 4 เดือนตั้งแต่มกราคมจนถึงปัจจุบันนี้ ล่าสุดคุณ Ibrahim Maalouf กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้ง จนทำให้เขาตกตะลึงกับยอดวิวที่เกิดขึ้น เขากลับมา repost คลิปนี้อีกครั้งค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่นว่าตอนลงวิดีโอสั้นนี้ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนดูเกิน 15 ล้านวิว นี่มันบ้าไปแล้ว และแคปชั่นประโยคเดิมเหมือนโพสต์ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยว่า ผมหวังว่าเธอจะกลับมาที่ปารีสเร็วๆนี้นะคะ มีการจะแย่งชิงตัวลิซ่าไปแล้ว ช่วงนี้ฮอตนะ ลูกสาวเราฮอตเกินนะ ใครๆก็อยากได้ตัวนางไป ฝั่งบ้านเราเองก็อยากให้มาถ่ายซีรีส์บ่อยๆ ฝั่งปารีสก็รอเขากลับไป ไม่แปลกใจเลยนะคะ นักทรัมเป็ตโดนลิซ่าตกแล้ว เพราะใครที่ได้รู้จักลิซ่าจริงๆ จะรู้ว่าลิซ่าน่ารักมากๆ นอกจากจะเป็นคนที่มีความสามารถแล้วนะคะ ยังอ่อนน้อมถ่อมตน มีเสน่ห์ ยังวางตัวดีด้วย อีกทั้งยังเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนด้วย ใครที่ได้ร่วมงานด้วยก็ต่างเอ็นดูหมดนะ แต่คลิปสั้นๆที่เซลฟี่กับลิซ่าคลิปนี้ก็คือ mass ที่สุดในช่องของเขาเลยนะทุกคน ยอดวิว 15 ล้าน4แสน คนกดหัวใจ 698,000 ยอดคอมเมนต์ 760 และยังมีจำนวนแชร์อีก 1,837 แน่ชอบจังหวะที่ไปไหว้ขอบคุณพี่เขาแบบไทยๆด้วย น่ารักมากๆนะคะทุกคน คลิปนี้อัปเดตเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
This is the video. This is Lisa.